สวัสดีค่ะ รถทางด้านนี้เป็นรถ เจ้าหน้าที่ทำเส้นจราจรนะคะ ทำถนนเนาะเพิ่นมาแวะเที่ยวบ้านลุงพลป้าแตนนะคะ ขณะเดียวกันยูทูบเบอร์ของเราก็เตรียมขยะไปใส่รถ ลุงพันประกาศเก็บขยะนะคะ เจ้าคือว่าใส่โทรโขง <laughs> พญายพันธุ์ คลิป <laughs> สวัสดีค่ะตา <laughs> มาถ่ายคลิปค่ะ ตาชาญนะคะ ตาชาญได้มีโอกาสได้ไปวัดทำบุญเนาะวันนี้เนาะ หนูเห็นปาตานำสวดเลยดีใจด้วย เห็นตาแล้วก็ดีใจค่ะ
ดีใจด้วย
ตาได้นำสวดนะคะ
โอ้ยถ้าไม่ได้ไปวัดนี้แล้วก็ ไม่ได้ไปที่ไหนแหละเราก็ต้องอยู่
แถวบ้านนอก
ใกล้ๆบ้านเนาะ
บ้านนี่แหละ
เจ้าเอารถมานี่บ่
อยู่ใกล้บ้านก็ไปได้เนาะตาเนาะ
เจ้าเอารถห้ามาเดี๋ยวนี้อยู่บ่
ได้
ค่ะเพิ่นสิเลื่อนไปเยอะค่ะ
เอาทั้งหลังบ้านนี่เด้อ
ข้างหลังบ้านก็ได้เด้
ไม่อย่างอันนี้นะอย่ากันยุ่งบ่
อย่ากันยุ่งค่ะ
ของต้น <laughs> ย่าเอาของต้นมาต้อนตา
มันอยู่ได้อันนั้นน่ะนะมันไม่
เอา
ค่ะ
ได้คือ
นึกว่าพระเอกหนังขโมยทางไหน มองใครมองช่างตั้มมันแหละ
<laughs> เพิ่นมาถ่ายคลิป ช่างตั้มมาถ่ายคลิป
โอ้โห
มาถ่ายคลิปเก็บขยะเดี๋ยวจะเลื่อนไปทางโน้นหน้าบ้านเพิ่น
อันนั้นน่ะเจ้าซื้อมาแกงบอกผักหวานเขาเลยนะมันนะ
ผักหวานนะแกง
แกงบอกเจ้าซื้อมาแกงหรือว่าเอามาค่อยแกง
มอบให้คุณย่ามอบให้ เพราะว่าผมมาฝากคุณป้าแค่แต่ว่ามันเป็นอะไรนะ
บอก
เป็นบรรยากาศทักทายกันนะคะ
แต่ว่าดอกบัวนะค่อยเอาเข้าตู้เย็นไว้แล้ว
ตากลับบ้านแล้ว ตาได้ยากันยุงกับขนม อันนี้นึกว่าพระเอกหนังมาจากไหนนะคะ อันนี้พูด อันนี้ฝ่ายไหนนี่ฝ่ายไหน
ฝ่ายค้าน
ฝ่ายแค้น โอ้ฝ่ายค้าน <laughs> ฝ่ายแค้น ฝ่ายตัวร้ายเหรอ อันนี้ตัวร้ายเหรอคะ นี่ตัวร้าย อันนี้ฝ่ายตัวร้าย นี่ด้านนี้พระเอกหนัง เอ้าโอเคนะคะ ตอนนี้เราเป็นแม่ลูกอ่อนแล้ว จ้องพ่องแล้วนะคะ ค่อยอยู่นี่กับลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้หนูนามาทักทายตา ทักทายตานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะคะ เอาไลฟ์สดที่ช่องกกอกสเตชันมาเบิ้งให้เด้อค่ะเด้อสองที่ channel ค่ะ อยู่กับลูกไส้ลาสองคนค่ะ สองตัวด้วยค่ะอ่อนอัวกันอยู่นี่ละบาทนี่อ่อนอัวสตอรี่ค่ะ ไม่ได้ไปไซละค่ะนั่งอยู่กับมองเด้อบาทนี้เด้อ อ่อนอัวสตอรี่แล้วคอย อย่าไปอย่าไป อย่าออกไป ทางนู้นกำลังเก็บขยะมาใส่รถเด้อจ้า ปูนเก็บขยะมาใส่รถ ซ้ำนี่ก็เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ค่ะเด้อ หนูหน้าภาพไปดูค่ะ คลิปนี้ก็มาดูอีหลี อีหลีค่ะ